เมนูสีสันน่าทานนะครับ รสชาติโดนใจจากสควอชรสส้มนะครับทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สควอชรสส้มนะครับสามารถทำได้หลากหลายเมนูนะครับที่พ่อค้าแม่ค้าอาจยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูเมนู create จากเต็งหนึ่งกันดูเลยนะครับ เมนูแรกนะครับเป็นส้มอัญชันนะครับ เทสควอชส้มเลย สี่สิบ มิลลิลิตร น้ำเปล่า เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะใช้ไซรัปอัญชันนะครับ สิบ มิลลิลิตร แล้วก็น้ำเปล่า แปดสิบ มิลลิลิตร คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วตั้งพักไว้ก่อนนะครับ เทส้มลงไปในแก้วได้เลยนะครับ แล้วเราก็ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆเทอัญชันลงไปนะครับ สีสันสดใสน่าทานมากๆเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูส้มอัญชันครับ เข้ากันมาก เมนูนี้ต้องลองเลย เมนูต่อไปครับกับส้มเมลอนนะครับ เทสควอชส้มเลย สามสิบ มิลลิลิตร น้ำเปล่า หกสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วก็ตั้งพักไว้ แล้วเราก็ใช้ไซรัปเมลอนนะครับ เทใส่ไปเลยนะครับ สิบห้า มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ ใส่ไป เก้าสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันเลย เทส้มลงใส่แก้วได้เลยนะครับ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ค่อยๆเทเมลอนลงไปครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูส้มเมลอน สีน่าดึงดูดน่าทานมากๆเลย เมนูสุดท้ายนะครับ กับส้มสตอพันช์นะครับ เทสควอชส้มลงไปนะครับ สามสิบ มิลลิลิตร ตามด้วยโซดานะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ใส่เลย เจ็ดสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันครับ ต่อไปนะครับจะนำสควอชสตรอเบอรี่นะครับมา mix กันสักหน่อยนะครับ เทไปเลยนะครับ ยี่สิบ มิลลิลิตร ตามด้วยโซดาอีก แปดสิบ มิลลิลิตร ครับ คนให้เข้ากันแล้วตั้งพักไว้ รอบนี้นะครับตักน้ำแข็งก่อนเลยนะครับ ให้เต็มแก้ว เทส้มลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยสตรอเบอรี่นะครับ ค่อยๆเทลงไปเลย ทั้งสีส้มและสีแดงนะครับ รวมกันแล้วน่าทานมากๆเลยนะครับ อยากจะให้รู้สึกน่าทานยิ่งขึ้นนะครับ เรามีเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ มาให้พ่อค้าแม่ค้าดูด้วยนะครับ เราจะใส่มะนาวซีกเล็กๆนะครับ ใส่ลงไปทุกแก้วเลย ก็จะมีความเปรี้ยวสดชื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ สีสันเดิมก็น่าทานแล้วนะครับ พอเปลี่ยนสีก็ยิ่งน่าทานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นเมนูเพิ่มเติมให้พ่อค้าแม่ค้านะครับ ได้ลองทำไปขายกันดูนะครับ ดูสูตรแล้วก็ต้นทุนได้เลยนะครับ ขายได้กำไรดี อย่างนี้ต้องลองทำดูนะครับ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ